สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยครับ เลาะเลยลุยเลยนะครับ มาเจอกองเห็ด เห็ดปวกเยอะมากเลย แม่ค้าขายถูกนะครับ เนี่ยกองละ50 บาทนะครับ แถมลดให้อีกครับ นี่ครับ นี่ กองละ50 บาทนะครับ แม่ค้าใจดีมากๆเลย บังเอิญถือว่าโชคดีเนาะ ผมโชคดีมาเจอนะครับ เอาใส่ถุงเลยครับ
ซื้อเยอะก็แถมให้เลย
ครับ ทั้งลดทั้งถูกแล้วก็ลดให้อีกนะครับ
เอาใส่ตั้งไก่เด้อ
นี่ นี่ครับ อยู่ตลาดบ้านหลักเหลี่ยมนะครับ อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เอาสองถุงใส่สองถุง สวยเลย
โคตรสดเลยบ่
สวยๆครับ เพราะว่าเราไปเก็บเองนี่กว่าจะเจอเนาะ กว่าจะได้เนาะ
บ่ได้ง่ายๆแล้วเอาสองใส่หลายอัน
ครับ <laughs> ครับ อันนั้นกองเท่าไหร่
เหมือนกันค่ะ
โอ้ เหมือนกัน มาเห็นตรงนี้ก่อนครับ ก็สวยๆเหมือนกันแหละเนาะ
จ้ะ สวยเหมือนกัน
นะครับ อยู่กองนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
สวยๆเลยจ้ะ
ครับ นี่สวย สวยงามมากๆ เดี๋ยวจะพาไป ขอไปชมกองนั้นหน่อย เดี๋ยวไปชมกองนั้นหน่อยครับ นี่ครับ มาชม นี่กองละ50 บาทเหมือนกันใช่ไหม โอ้ ครับ นี่ ได้เยอะนะครับ นี่
ออกให้แล้วจ้ะ
นี่แถมปอกดินเรียบร้อยครับ อยู่ที่ตลาดหลักเหลี่ยมนะครับ ขายวันไหนบ้างครับนี่
มีวันจันทร์ วันพฤหัส วันเสาร์
อ๋อ วันจันทร์ วันพฤหัส วันเสาร์นะครับ อันนี้ขายไปกี่กองแล้วครับเนี่ย
ขายไปหลายกองแล้วค่ะ
โอ้ ครับ
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวผมได้ซื้อนู่นแล้วเนาะ
สองกองไหมคะ
ครับ จอกินไม่หมดครับ ขอบคุณมากๆ โอกาสหน้ามาเดี๋ยวผมมาอุดหนุนนะครับ
ถ้าเอาจะลดให้ 90 บาท
โอ้ ครับ เนี่ยทั้งถูกทั้งแถมเลย ถ้าผมไปซื้อนู่นผมก็จะมาแบ่งแล้วครับ
สองกอง 90 บาทเลยค่ะ
ครับ สองกอง 90 บาท ท่านผู้ชม ถูกมากๆ กองใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ สวยงาม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้กินแกงเห็ดเนาะ ครับ
แบบจุใจเลย
กล้วยแซ่บนำแน่จ้า
อ๋อ นี่คุณยายก็อยากขายกล้วยอีก
หวีละ 30 จ้า
กล้วยอะไรครับเนี่ย
กล้วยแซ่บเลยจ้า
กล้วยแซ่บคืออะไรนะ กล้วยแซ่บ
กล้วยแซ่บ
ครับ เมื่อวานนี้ผมซื้อกล้วยอะไรนะ เล็บมือนางไปหวีละ 10 บาท ถูกมากเลย ซื้อจากตลาดครับ ขอบคุณมากครับ เลาะเลยลุยเลย วันนี้มาซื้อได้เห็ดครับ นี่ เอาเห็ดปวกไปแกงครับ